สวัสดีครับ มาดูฟุตบอลที่ชอบวันละหนึ่งตัวกันเหมือนเดิมครับ วันนี้ไปกันที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ อาร์เซนอลเปิดบ้านรับการมาเยือนของนอตติงแฮมฟอเรสต์เตะในเวลา สามทุ่มครับ ไปพูดถึงทั้งสองทีมกันครับ เริ่มที่ฝั่งของอาร์เซนอลกันก่อน ตอนนี้อยู่อันดับที่สองของตารางคะแนนแล้วนะครับ เมื่อวานแมนเชสเตอร์ซิตี้แซงขึ้นไปชั่วคราว เกมที่แล้วเนี่ยสะดุดไปแล้วด้วยเสมอกับเซาแธมป์ตันหนึ่งประตูต่อหนึ่งในเกมลีกนะ แต่ก็มีการ rotation นักเตะเยอะครับในถ้วยยูโรป้า นักเตะที่ไม่พร้อมในเกมนี้ก็พวกเดิมๆครับสมิธโล เอลเนนี่ ซินเชนโก้นี่แหละส่วนที่เหลือเนี่ยอยู่กันครบครับ แนวรุกตัวฉกาจฉกรรจ์อย่างบูกาโยซาก้า โอเดกาด มาติเนลลี่ เชซุส พร้อมทำประตูทั้งหมดครับ ส่วนทางฝั่งของ นอตติงแฮม ฟอเรสต์ ทีมบ๊วยของตารางคะแนนครับ แต่เพิ่งชนะลิเวอร์พูลมานะ หนึ่งประตูต่อศูนย์ ถือว่าถือว่าได้สามแต้มสำคัญมาเลย นักเตะที่เจ็บครับ ในเกมนี้ก็ยังมี แฮร์รี่ ทอฟโฟโล มูซ่า นิยากาเต้ แจ็คโคแบ็ก โอมาริชาร์ด พวกนี้ที่เจ็บอยู่ครับ ส่วนคนอื่นที่ไม่ได้กล่าวไปเนี่ยก็พร้อมทั้งหมดเลยอโวนิยี่เพิ่งยิงประตูชัยในเกมเจอลิเวอร์พูลมา ลินการ์ด เมอร์แกนกิฟไวท์ ชิกูกุยเต้ พวกเนี้ยพร้อมลงสนามทั้งหมดเลย อาร์เซนอลวันนี้ต้องการชัยชนะครับ แม้ว่านอตติงแฮมฟอเรสต์เกมที่แล้วจะดีก็ตาม แต่ผมว่ากลับมาเล่นในบ้านของอาร์เซนอลเนี่ยน่าจะเป็นงานที่ยากกว่าพอสมควรเลยครับ ลิเวอร์พูลฟอร์มไม่ดี เมื่อวานนี้ก็แพ้ลีดคาบ้านมาด้วย ลิเวอร์พูลอยู่ในช่วงที่ฟอร์มตกครับ แต่กับอาร์เซนอลเนี่ยไม่ใช่ ยังไม่แพ้ใครเลยแม้ว่าจะเสมอก็ตามครับ คิดว่าวันนี้อาร์เซนอลชนะได้สองประตูขึ้นไป สองประตูเนี่ยอาจจะเฮนิดๆ หรือบางที่เนี่ยอาจจะไม่เฮเลย ก็เชียร์ได้ครับ สองลูกเนี่ยมียืนพื้น ผมคิดว่าน่าจะมี สามสี่ศูนย์ ได้ครับ ใครอยากร่วมสนุกกีฬาฝาก Alpha แปดแปด ไว้ด้วยนะครับ ไลน์แอดอยู่ใต้คลิปนี้ทักไปพูดคุยสอบถามได้เลยครับ